เรียบร้อยนะครับ พามาดูนะครับว่าคันนี้นะเต็มระบบเลย Leader แปลงโฉมใหม่แปลงโฉมใหม่ทั้งคันนะ อ่ะ นี่ครับ Leader นะครับคันนี้เป็น Leader นะครับ ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวรอก่อนรอ ตรงคันนี้ตรง2 นิ้วครึ่งนี่ คันนี้ทำอะไรบ้างนะครับดูโหหล่อจัดครับ โฉมใหม่จำไม่ได้แน่นอน แปลง GR ทั้งคัน นะครับแปลง GR ทั้งคันมีอะไรบ้างไฟหน้าครับ นี่ครับนี่ครอบตัดหมอกชายล่าง GR โหหล่อจริงๆครับ มาด้านนี้มาด้านนี้ แรปหลังคาครับคันนี้แรปหลังคาให้เป็น GR นะครับฝากระโปรงมอนซ่านะครับ ดูครับครอบกระจกครับคาร์บอนนะครับล้อมีล้อยางจัดทรง 2.5 นิ้วนะครับล้อ SPP นะครับสีอย่างงาม นะครับยางโตโย ST3 นะครับคันนี้จัดทรงด้วยโช้ค Profender หน้า Queen หลัง Piggy นะครับสปริง Profender Progressive นะครับโหลด 2.5 นิ้วนะครับจัดทรงคันนี้ไม่มีน้ำมันนะถ้ามีน้ำมันมันจะเตี้ยกว่านี้อีกนะ มานะ GR เต็มระบบครับ หล่อจัด ด้านหลังครับ นี่ แปลง GR เหมือนกันเต็มระบบครับโลโก้แก้วครบคาดเอวทุกอย่างครบสปอยเลอร์นะครับ มีท่อ JTC ด้วยครับปากงุ้มนะครับไทเทนะครับกลางปลายนะครับ โหสุดยอดครับคันนี้จัดเต็มอยู่กับเราทั้งวันครับ ลูกค้าแบบ ถูกใจมากครับ นะครับโอเคอ๋อมีฟิล์มด้วยคันนี้ BF ฟิล์มนะครับรุ่นฟีสนะครับฟ้าใสรอบคันนะครับ รอๆเลยนะ ฝากไว้ด้วยนะครับร้านเราครบๆแบบนี้นะครับ Fortuner มาหาเราไม่ผิดหวังแน่นอนครับ